ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเหมือนเดิม เออ
ติดติดอ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นไรเออนี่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 ติ๊กติ๊กติ๊กอะวันนี้เราจะมาทำอะไรวัน
วันนี้เราจะมาหาของกัน
วันนี้จะมาสร้างประตูนรก เออไปก่อนจะไปสร้างเดี๋ยวเรา
เราจะมารีวิวน้องหมากันนะคะไอตัวนี้มันชื่อว่าปุกปิกนะคะ
ใช่เหรอชื่อปุ๊กปิ๊กเหรอ
เออพี่ปุกปิกเอ้า ทำไมมันกัดหนูอ่ะ สงสัยพี่ทัตตีหนูจึงมันกัดหนูเนี่ย หนูต้อง
ปุ๊กปิ๊กเอาเลย
หนูต้องฆ่ามาแล้ว
นี่ให้นั่งแล้ว เองฆ่าจะมันเองฆ่ามันพี่จะฆ่าเอง แต่เขาจะทุบเตะเตียงเองทิ้งด้วยให้เองไปเกิดนู่นเลย
อะไรบ้าฆ่ามันทำแล้วก็ได้อุ้ยตาย
ไปเดี๋ยว มันก็จะมืดแล้วเดี๋ยวคนดูแบบว่าเออนี่สงสัยว่าเครอทเครอทมาจากไหน
อืม
ผมได้แบบว่าเดินผจญภัย
เที่ยวนอกโลก
เราได้ผจญภัยไปเนี่ยเราเจอหมู่บ้าน เอ บี ซี
อือฮึ
แต่ได้ถ่ายรูปไว้เปล่าวะไม่รู้อะเดี๋ยว เดี๋ยว part หน้าค่อยพาไปแล้วกันถ้าถ้าไม่ได้ถ่ายรูปไว้แล้วนะ เออเพราะยังไงก็ต้องแบบว่า มีคลิปเอาย้ายหมู่บ้าน
วับ
เอ บี ซี มาไว้ยังอยู่แล้วเพราะว่านี่ดูตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับอันนี้ไว้ก็ต้องใช้เป็นประโยชน์
ทุกคน หนูเห็นอะไรบางอย่างที่ทุกคนอ่ะเขาไม่คาดคิดอ่ะทุกคน
ไหนวะ เห็นอะไร
นั่นก็คือ
คือ
คือพี่ทันอยู่ไหน
เป็นไงไปยัดหา
หายพี่ทันหายพี่ทันล็อกหน
ไปอยู่ไปอยู่ในนี้ไปอยู่ในนี้
พี่ทันล็อกหนอ้าตายหนูกดอะไรไม่ เฮ้ยพี่ทันหายพี่ทันล็อกหนูได้
นี่
ว้าว
เดี๋ยวคนดูไม่เห็นเนี่ยคนดูไม่เห็นแน่แน่แน่นี่ เป็นไง โอ้โหซูม
หนูขอดูมั่งขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ระดับ มาหือมานี่ หลบเด็กเกะกะ
ขอหน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหเราได้สร้าง
ขอหน่อย ขอหน่อยขอมั่งขอมั่ง
มีอันเดียว เราได้สร้างกำแพงไว้แล้ว
ขอมั่ง สุดท้ายเหรอ
จะทำบ้านในกำแพงนั้น
หนูจะแจกของให้หนูแจกของให้
แจกแล้วฮะ
ดูนี่นะคะทุกคนทุกคนจะบอกว่าว้าวเอาไปจากที่ไหนอ่ะ
ว้าวสุดยอด
ว้าวพี่ทา
อันนี้พี่จะเจอไอ้วันอย่ามั่ว
ตายแล้ว
แอปเปิลทองเนี่ยอันนี้พี่จะเจอ
อืม
อย่าบอกเองกินนะ
ยัง
เก็บไว้เก็บไว้อันเนี้ยเอาไว้ใช้ตอนจำเป็น
ตอนนี้ยังไม่
ออกว่าทำไมเนี่ยโอ้โห มันมีสองลูกพี่จำได้
ก็ให้ไปทำไปแล้วอ่ะ
มีพี่เองให้พี่มาลูกเดียว
อืม
แล้วอีกลูกนึงอะ
อีกลูกนึงก็อยู่ในตัวหนูไงหนูก็ใส่ในหีบละ
โอเค มาพี่จำได้ว่ามันต้องมีสองอัน ไป
แอบเอาดีกว่าแอบเอาดี
อย่างแรก เราสร้างประตูนรกกันดีกว่าวะ
แอบเอาดีกว่าแอบเอาดีกว่า
เฮ้ยถ้าหายไปนะพี่ทัดฆ่าเองตายแน่วัน
แอบเอากระดูก
โอเคแล้วไป
หนูจะไปจับหมา หนูอยากได้หมามั่ง
เราจะสร้างตรงไหนดีวะ ตูนรกสักหน่อยดีเนาะตรงนี้ดีกว่า
ทุกคน ทุกคน เฮ้ยหมาหายตอนนั้นหนูยังเห็นหมาอยู่เลย
ก็เองไง เองไง
อะไรหนูไม่ได้หมา
หมา
หนูเป็นหมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้ว
เป็นหมาตั้งแต่
ชึบ
ให้หนูลองร้องใช่ไหมห้องห้อง
ชึบ เห็นไหมร้องเองด้วยไม่ได้สั่งเลย
ลองร้องไงลองร้องก็เหมือนกันไหม
เหมือน
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงเหมือนมากเลย
แบบเหมือนขนาดไหน
เหมือนมาก
แบบมากที่สุดในโลกเหรอ
ๆอืมเป๊ะ
ตาย ห้องห้อง
ๆเจ็บนี่ก็ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ห้อง แค่ห้องห้องนะทุกคนเหมือนเป๊ะเลยเหรอ
เอ๊ะเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
คิดว่าทุก ทุกคนคิดว่าเหมือนหรือไม่เหมือนค่าค่าเหมือนกดหนึ่งค่าไม่เหมือนกดสอง
โอ้กดหนึ่งรัว
ทำไมเหรอ
ๆเหมือนมากมันเหมือนมาก มันเหมือนมาก
แพ้กดหนึ่ง
เฮ้ยเวลากดหนึ่งสมัครหลายๆไอดีเลยมา สลายจีเมลอีเมลเลยมากดหนึ่งอ่ะ
ทุกคนนอนหลับค่ะทุกคน
บอกทำไมอ่ะ
นอนหลับค่ะนอนหลับค่ะเอาตายหนูต้องกลับบ้านก่อน กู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 
เป็นไงคนดูโอ้โหประตูนรกโคตรเฟี้ยว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้ว
แล้วเราก็ต้องนอนแล้วเราก็จะพาหนูไปหาหมาหน่อย
โอ้ย มันยิงตูดพิทัศน์ว่ะ
เจ็บตูดไหม
ไม่โดน
หนูเห็นแสงความสว่างเลย ความสว่างนั่นมันคืออะไรกัน
คือบ้านไงถามงูจัง
เอาเหรอ
ที่เดฟรี
ไม่ดับไม่ได้แฮะ
ว้ายตกใจเลยสาวน้อยแม่สาวน้อยกระดูกไม่มีเสียใจด้วย
เออ แม่
ไปนอน
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันเข้ามา
นอนละ
มิทาเดี๋ยวหนูขอถามหน่อย
ถามว่า
หนูนอนไม่ได้
มันมี skill อยู่ใกล้ๆไอ้ต้องออกไปสู้กับมันซะ ออกไปดิ
เดี๋ยวขอกระติบปากก่อน
โอ้ช้าลีลานี่ อยู่ไหน
แม่สาวน้อยโอ้ยแม่สาวน้อยโอ้ยแม่สาวน้อย
โอ้ย เออต้องให้ตีเสริม
โตให้หนูตายมากกว่ามั้ง
ไปนอน พรุ่งนี้เราเอ้ยเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตื่นเช้ามาเราจะไป ลองเข้าไปแบบว่าประตูนรกแบบนิดๆหน่อยๆก็พอ
อืม
แบบนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวตาย ขอแค่นิดนิดขอแค่หน่อยหน่อย
ครับครับครับ
อ้าวไข่ไก่มาจากไหนวะ
เฮ้ยปุ๊กปิ๊ก
เป้ง
ข้อเหรอปุ๊กปิ๊กเหรอ
อะไรปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กข้อเหรอปุ๊กปิ๊กเหรอ
อะไรอะไรปุ๊กปิ๊ก
เนี่ยหมาเราไงชื่อปุ๊กปิ๊กเหรอ
อ๋อตั้งชื่อให้แล้ว
เออ
นี่ก็อะไรอยู่ดีก็ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กคอยไข่
ปึ๊บไปแล้วประตูนรก แกนนรก
ทำไมเราไม่ไปสวรรค์กันบ้างทุกคนเออเราอยากตกนรกกันมากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน
แอดมินมัน
เออเออ
สงสัยว่ามันรู้ไงว่าว่าเองอ่ะขึ้นสวรรค์ไม่ได้มันก็เลยจะให้ทำไปประตูนรกได้อย่างเดียวไง อุ้ยเด็กร้อง อุ้ยเด็กร้อง
เดินสั่งว่าใคร
โอ้โหเกือบตก เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม
แล้วหนูจะกลับขึ้นไปอย่างไร ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วไง
ตายแล้วตายแล้วอะไรล่ะ
มันก็บอกตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หมายถึงว่าโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
โหโคตรโหดเลยแบบยิงเลยอ่ะ
โอ้มันยิงเลยว่ะ มันโหดสุดๆจะตายหนูจะตายแล้ว
มันยิงใครว่ามันยิงพิทักษ์ดีกว่า
มันยิงหนูเหมือนกัน ไอ้บ้ามันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว หนูอยู่ด้านล่าง
พิทักษ์อยู่ด้านใน <laughs> ดีได้พิทักษ์สร้างที่หลบภัยทัน <laughs> ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้
วิทัศน์ ฝากไปเอาของให้หนูด้วย
ฝากไงพิทักษ์จะไม่รอดเลยวัน อาหารก็ไม่มีอุ้ยจะได้มี เชอรี่
เชอรี่ เดี๋ยวหนูจะรอให้พี่ทายมาเก็บของให้หน่อย
นี่ผมคิดว่าพี่ทักษ์จะเข้าไปไปเก็บของเองทันเหรอ
ลงลงลง
ต้องลงไงอยู่ข้างล่างเหรอสุดเลยไง
เออ
โอ้
ทำไมทุกคนหนูว่าหนูอยากโดนมันได้นั่นนะ ตายปุ๊บใช่ไหมมันจะมีหลุมศพให้เราอ่ะ
ทำเพื่อ
แล้วข้างในนั้นมันก็จะมีของให้เราอ่ะ
อุ้ยตรงนู้นมีไอ้นั่นด้วยดู เห็นไหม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  เรียกว่าอะไรวะ
ผมเจอไหมครับ
เนี่ยคุณดูนะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันขุดแล้วจะเป็นไอ้นั่นนะกระดูกอะ แต่มันเลิกร้องยังวะ
พี่ทัศน์
ไม่ไปกะ
พี่ทัศน์หนูบักแล้ว
เลยบัก
บักแล้ว
แล้วทำไมมันมันมันดูเหมือนดีเลยดีเลยจังวะ น่วงน่วงอะ
เออ
มันอยู่ข้างล่างไหนวะ
หนูตกลงมาเลยจะบอกให้
ตรงนั้นนะ
เอ้ยก็ลงนั่นแหละ
โอ้ยวันแล้วจะขึ้นไปไงอะ
ขุดไอ้นั่นก่อนขุดบล็อกก่อน
ไม่มีบล็อกเลย
เอาทุกคน จะบอกให้ว่า
เฮ้ยมีมีบล็อกอยู่
เกมหนูจะบั๊กแล้ว
โอ้ โอ้โหเรียบร้อยโคตร สูงเลยวันหนึ่งลงมาได้ไงวะ ยังไม่ตายได้ไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไปเอาเจ้าของ
ใช่เราต้องไปเอาของ
เล็งอยู่ข้างบนอยู่ข้างในไม่ลงมาชุบมาล่ะ มาชงมาใช่อะไรล่ะ อืมจะตีสักรอบสักหน่อย
หนูจะตีทักหน่อย
มาดูถ้าเราเข้าไปปุ๊บ เก็บของปุ๊บขึ้นปั๊บกลับบ้านปุ๊บพอเลยนะ ไม่เข้าแล้วเดี๋ยวค่อยเข้านอกรอบ เดี๋ยวชิตุยเดี๋ยวชิตุย
ทำไมเราไม่เอาแอปเปิลทองไปด้วย
เอาไปทำไม มัน
ตอน
มันไม่ได้กันไฟมันต้องมีเปิ้ลทองแบบว่า เงาวิบวับสมับวิบวิบ เวรกรรม
เป็น กรรมเป็นกรรมผมเป็นกรรมผมเป็นกรรมผมผมมองอะไรไม่เห็นเลย
พี่ทัดตกลาวา
หนูมองอะไรไม่เห็นเลย ตุยแน่ ตุยตุยแน่
ทำไมไอตัวนั้นมันตาแดงๆอ่ะ
มันก็เหมือน ตาแดงหมดอ่ะ
ไปเข้ารอบสาม
หนูเห็นของแล้ว อ้า พี่ทายาตี
มันลงไปได้ไงวะ
ตอนนั้นหนูยังลงไปได้หนูรู้ว่าวิธีลงไปคือพี่ทาได้ห้ามห้ามกระโดด
โอ้ยตัวขาวๆนี่คือ เจ้าเกสน้อยเหรอเนี่ยโอ้โห
เขาเข่าเกินน้อยนะครับ
เออ
ผมหันทีมลงหน่อย
โอเคโอเคโอเค
ก็เปิดไปก่อน
ตอนนี้ลงมาได้แล้ว
ลงมันเก็บค่ะ
ได้กระพีสิ โคตรสูงเลย
แป๊บ
ลงไปไงวะ
ขอตั้งสติก่อน
สงสัยคงต้องยอม
ยังไม่ยอมโอ้เราห้ามยอม
ห้ามยอมไง จะลงมาไงอ่ะ
ประตูพังตัวแล้ว
<laughs> มันมันมีข้างล่างมันมีไฟแช็กอะต้องเก็บไฟแช็กไม่ได้อะ กิวน้อย สงสัยอยู่ที่บ้านฆ่าตายด้วยมั้งนี่
อ๋อตายแล้วตายแล้วตูตายแน่ตูตายแน่ตูตายแน่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เสือ ตายแล้วครับ
วันสงสัยเราคงต้องยอม แต่มันเป็น pickaxe เพชรเลยนะวัน
ผมไม่ให้เลยเหรอหนูเป็นแค่
เออ
pickaxe เหล็ เอง
มันเป็นเพชรอะ
ใช่ไหมเจ้าหมาปุ๊บปิ๊ดเจ้าปุ๊บปิ๊ดอ่ะ
สงสัยเราคง
เจ้านายของผมอ่ะ
ต้องเอาไปสักอันนึง สักอันละละวัน
ใช่ครับใช่ครับ เจ้านายของผมอ่ะ
เราคงต้อง
ไอ้นั่น
เตรียมตัวอย่างดี เจ้าของผมอะไร ใครใครเจ้านายเอง
เจ้านายเจ้านายครับเจ้านายครับเจ้านายจับปุ๊กปิ๊กไม่ได้แล้วเหรอ เจ้านายลืมเจ้าบ้านแล้วเหรอผมเป็นหมาไงเจ้านาย เจ้านายจะไม่ได้แล้วเหรอ
ถ้าไม่มีหมาตัวเมียเว้ยเอ้ยจะไม่มีแต่ผู้มีแต่หมาตัวเมียเว้ย
เอาก็ผมเป็นตัวเมียไงครับ
ตัวเมียผู้ผมเหรอบ้าเปล่า
พูดมากนะ ยอมตกทีทีนี้ยอมตกทีนี้ เจ้านายหายไปไหน เจ้านายหาย
เฮ้ย ชีวิตชีวิตตายก็ที่เท่าไหร่แล้ววะ
ฮะ ตาลอดพันเก้ายี่สิบ
นี่ไงนี่ไงทางทางลงนี่ไง
ห้า
อะไรตายแล้วไง
อย่าเพิ่งผมพูดไม่นี่มาเลยนะเว้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ของใครวะพี่ทัศน์เก็บมาก่อนแล้วเนี่ย
โอ้โห เย่
อันนี้น่าจะเป็นของเองนะวัน นี่อันนี้ของพี่ทัศน์
สวัสดีครับเจ้านายคนที่สองเจ้านายคนแรกผมอยู่ไหนมามานะเจ้านายคนที่สอง
โอ้ย
อยู่ในประตูนั้นน่ะ
เงียบเงียบจิเฟ้ยกำลังโดนยิงอยู่ เพิ่ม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 โอ้ยติดไฟไฟเร็วๆวันเร็วๆรีบเข้ามาช่วยกันดิเฮ้ย
หนูเข้าไม่ได้
รีบมาช่วยกันมารับไม้ขาดทำไมเอ้า
หนูเข้าไม่ได้
ประตูพังไง
ข้างนอกประตูพัง
ไม่ใช่ไม่พังเว้ย เข้าไปแล้ว ขอแค่ได้พีเอ็กเพชรก็พอ
ฮะ ไม่เป็นไรครับทุกคน
ไอ้วันเด้งไอ้วันเด้งงั้นแล้วนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า รอดออกมาจากประตูนรก
ได้
นรกเวรกรรมนั่นแล้ว
สำเร็จ
เอองั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เหนื่อยเกิน
กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยฮะขนาดแค่เข้าไปประตูนรกกันเนี่ย
เออทำไมพี่ทำไม่
ตายแล้วตายอีกก็
ทำไมพี่ทำไม่ไปไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยถ้าไปประตูมังกรนะตายแล้วเนี่ยถ้าไปโลกมังกรเนี่ย
เราอยาก
อ้าว เวรกรรมโผล่ทางไหนวะเนี่ยอ๋อโผล่ตรงนี้
นะ
เฮ้ยทำไมมันโผล่ข้างล่างวะ
ฮะ ไหนขอดูหน่อย
โผล่นี่เฉย เอองั้นช่างมันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ